พื่อให้เธอปลอดภัย
อ๋อสารภาพรักเฉย
คอยดูแลตอนที่พ่อเธอเสีย เอาเงินตัวเองยัดใต้โต๊ะไว้ใช้ เพื่อให้เธอออกไปหาพ่อ
อืม
เบลลองคิดดู มันเพราะอะไรหรอ
เก๋มึงระวังติดเกม
ประโยคบอกรัก ที่ไม่มีคำว่ารัก
ก่อนที่เบลจะเข้ามา เราไม่มีใครเลย
เฮ้ย
เลยเหรอ
อืม
ว้าว เป็นเอาว่ารู้กัน
อืม
ใช่พี่ใหม่บอกขอความร่วมมืองดเผยแพร่เดี๋ยวหนูเซ็นเซอร์ให้นะพี่ใหม่ไม่ต้องกลัว
ไม่มีคนและปลอดคน
เฮ้ยพี่ทำไร
แปลว่าเราก็อยู่กันสองคนแล้วดิ
ใจเย็น
สองคนแล้วทำไม
Happy Prison
<laughs>
แปลว่า
มีคนมาเขียนไว้
เราจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครเห็น อ้าวไม่เอา
โอ้
โอ้
อื
ย
ย
ม
เอานะ
แหม
ย้อนกลับไปตอนบอกว่าครั้งแรกของเราดิ
แกล้งเล่น
เออ
อันนี้ดูรู้มากแล้ว
ซีเรียสไปได้